กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อาวาป้าลุงที่เคารพเนาะ กราบสบายดีเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณที่คนที่ฮักกัปตันด้วยจิตใจเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณที่รอชมคลิปของบ่าวกัปตันนี่แหละ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ คนที่ยังฮักบ่าวกัปตันเนาะ คนที่คอยสนับสนุน ที่รอเบิ่งคลิปของบ่าวกัปตันเอาลงเนาะพี่น้อง ลอย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> น้องบูม <laughs> เลอะเละเทะเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ มาเบิ่งดูพี่น้อง กล้านะ นี่มันมีแต่หญ้าเลยพี่น้อง ปืดเอาทีละเส้นสองเส้นพี่น้อง นี่แหละนา หญ้าแปวเอี่ยน โอ้ มีแต่หญ้าเลย เลือกหลกกล้าเบิดมื้อ คนเท่าใดคนนี่ได้ 100 มัดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาปีนี้ทุกข์ยากลำบากหลาย อันนี้มาหลกเอากล้านาเฒ่าแม่ไปดำนาป้าเม้าเด้อพี่น้อง ท่งที่ 3 ของบ่าวกัปตันไปดำมื้อนี้ท่งที่ 3 นาสาวแพงแล้วล่ะ นาป้าวาก็แล้วล่ะ นาป้าเม้าบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปลุมนาป้าเม้าต่อ เมื่อยหลายพี่น้อง ท่งที่ 3 อันนี้ มาหลกเอากล้านี่ ดำนาอยู่พู้นยังบ่แล้ว กล้าเบิดก่อน มาหลกเอากล้าไปดำพี่น้อง คันสิปะไว้ก็ย่านนาแข็งพี่น้องเอ้ย ใส่ลอย <laughs> ฮากก็พอฮากพี่น้อง ยาวๆ <laughs> โปดก็โปด หญ้าก็หญ้า โอ้ย น้องบูมว่าเมื่อยใจ น้องบูมว่า เฮ็ดนาเป็นตั้งแต่เป็นเดือนแล้วบ่จัก ที่บ่าวกัปตันไปดำนานี่ ตั้งแต่ดำนาพ่อเฒ่าบอยเนาะ ก็เลาะซ่อยพี่น้องบ่อนละมื้อสองมื้อ แล้วก็ดำ ดำ ดำมา ดำนาเจ้าของก็แล้วท่งหนึ่ง มาดำนาป้าวาก็แล้วท่งหนึ่ง สิมาดำนาป้าเม้าอีกบาดนี้พี่น้อง ได้เฮ็ดนาสามท่งเลยปีนี้ โอ้ สุดยอด เมื่อยพี่น้องเอ้ย กล้าก็มีแต่หญ้าบาดนี้ โอ้ พี่น้อง กล้านะ หญ้าเลย บ่มีเลยกล้านะ กล้าเลือกหลกเอาพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วกล้ากะ สมหญ้าพิลึกพิลั่นแท้นี่ แดดเผามันหญ้าก็เลยเกิดพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก อีหยังน่ะ ด้วงหยังน่ะ โอ้ ด้วงบ้งไผสิ
ได้สอง ว่าได้เท่าใดแล้ว
หลกเอาทีละ
ทีละเส้นพี่น้อง
เส้น
ปืดกระดักกระดอ
หลกเอาทีละเส้นพี่น้อง <laughs> มีแต่หญ้าล้วนๆเลยนี่ โพด โพด โพด
บ่เคยเห็นเกิดมาก็ดีพี่น้องเอ้ย หญ้ากะหญ้าพิลึกพิลือ กล้าตายพี่น้องเอ้ย เอาปุ๋ยมาหว่านใส่ บัดฝนตกมา มันโลดขึ้นเทิงหญ้าขึ้นเทิงกล้าบาดนี้ คันสิบ่เอาก็สิบ่ได้ดำ สิบ่ได้กินข้าวกินน้ำ เลยมาเล็มเอาเทื่อละเส้นก็
เล็มเอาพี่น้อง เล็มเอาไปดำให้ป้าเม้า เพิ่นอยู่คนเดียว เพิ่นว่าได้เท่าใดก็กิน เพิ่นว่า เว้าเป็นตาอีตนขนาด <laughs> ได้เท่าใดก็กิน ป้าเม้าข่อย อยู่ผู้เดียว
เฮ็ดเท่าใดก็กิน อัน ไอ้กับเอ้ย ไปดูดน้ำดำให้เอื้อยแหน่เด้อ
บ่ลีว่ะ
ก็กินดอก
ค้านว่ะ เมื่อยอะไรวะ บ่แล้วยังได้ดำคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ได้เท่าใดก็กินดอก 9 ไฮ่ 10 ไฮ่ก็เอาว่ะ
โอ้ มาถ่าย ถ่ายเอาตูดป้าว่านี่
ป้าว่าเพิ่นว่าสินอนได้เช้านี่
สบายดีนะพี่น้อง
เออ บ่ได้เห็นในคลิปสาวแพง มาเห็นในคลิปบ่าวกัปตันแทนเด้อพี่น้อง โทรศัพท์สาวแพงเพิ่นตาย ตายเขาหล่ออีกแล้วโทรศัพท์ฮะ
เพิ่นว่าสิพักผ่อน ห้วย มาได้ว่ะ มาได้เฮ้ย กะซั่นเฮาบ่ได้กินข้าวได้ว่ะ
พักผ่อนจะโทรเอา
มาซอยเฮาได้ว่ะ เพิ่นเลยเฮาบ่ได้พักผ่อนซ้ำ
จ้า ก็มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย
หญ้าหลกได้ทีละเส้นสองเส้น บ่มีคนมาถ่าย เดี๋ยวให้บ่าวเทินลงมาจับกล้อง เดี๋ยวบ่าวกัปตันก็ลงหลกกล้าคือกัน หลกเอาประมาณ 30 มัดแหละ แล้วก็สิใส่กระสอบ ใส่กระสอบเมือนาทุ่งนะพี่น้องเอ้ย เมือนาทุ่งป้าเม้าพู้นแหละ
บ่าวเทินมาบ่
เออ บ่าวเทินอยู่เทิงพู้น เลี้ยงงัว
อาเพิ่นก็มาซอย
แม่เฒ่าเพิ่นก็มาซอยคือกัน แม่เฒ่าก็
ทั้งโปดทั้งหญ้าพี่น้อง
แม่น้องจ๋าเนาะ แม่น้องจ๋า
โอ้ แม่เฒ่าได้สามมัดแหละ ไวขนาดแม่เฒ่ากะ ปอโต ข้าวแม่บูคือมางามแท้อันนี้ อุ้ย งามอีหลีพี่น้องเอ้ย จนกลมแหละ นาแม่บูน่ะจนกลมแหละ นา <laughs> เฮาเลยหากะดำแล้ว <laughs> อุ้ เออ ยังดำอยู่ก็มีพี่น้อง บ่ได้ดำแต่นาบ่าวกัปตันดอก ยังหลาย ยังหลายนะ นาคนที่ดำนะ
แม่บูเพิ่นดูดน้ำดำ จั่งได้
ดูดน้ำดำแต่หัวปีพู้น ก็เลยข้าวเพิ่นก็เลยงามพี่น้องเอ้ย พู้น
เพิ่นมีหนองหั่นเด้
หนอง หนองไอ้ น้องอาเต้ หนองแม่บูก็บ่ปานใดดอกน้ำนะ
หนอง เออ แม่นแล้วเนาะ หนองน้องอาเต้พู้น หนองน้องอาเต้บักใหญ่ น้องอาเต้เพิ่นเอาน้ำให้ดำ
บ่าวกัปตันก็หลกเองมัดเองเลยพี่น้อง กล้านี่ พัฒนาปีนี้เฮ็ดนากะ <laughs> แต่ละปีน่ะบ่เคยมัดเองนะ มัดบ่เป็นว่าซั่น ลองมัดเบิ่งพัดเป็นเนาะ ดำได้คือกันพู้นนะ
แม่บูดูดน้ำใส่ไฮ่ได้ตาหนึ่ง ซั่นแห่งตายคัก
ถ่ายคลิปนี่ต้องใช้เวลาเด้พี่น้อง นี่แหละคือหมู่เฮ็ดเวียกแน่นี่ เจ้าของมันนั่งยืนถ่ายคลิปอยู่ บัดไปเฮ็ดนาไอ้น้าสาวแพงมันยืนถ่ายบ่ได้ติ คนหน่อยมันบ่ทัน <laughs> ยืนถ่ายก็บ่แม่นว่าสิบ่ใช้เวลาเนาะ 15 16 นาที ป้าว่ามัดกล้างามอยู่ เบิ่งดูตรวจสอบ
ว้าย ต่อคือพ่อยแท้นี่ ว้าว ค่ะ
พอไปเป็นเมียไอ้บ่าวฝั่งขวาได้อยู่บ่นี่ ยึงดูป้าว่า เออ โอ้ พอไปเป็นเมียบ่าวฝั่งขวาได้อยู่พี่น้องเอ้ย
มัดกล้ากับไฮโซก็ดีได้
มัดกล้างามงาม ป้าเมาได้เป็นแล้วเมียบ่าวฝั่งขวา
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยบ่ เดี๋ยวเฮาสิตามไป
นะ
ร้อยแล้วผู้นี้นะ
<laughs> เขามาแอมแล้วบ่
แอมแล้วแซวนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่มาเยี่ยมอยู่ โควิดคือว่าแล้วเนาะ
บ่แม่นโควิดแดกแล้วบ่
จัก โควิดกินผัวข่อยแล้วบ่จัก
เว้าบ่สุภาพเด้อพี่น้อง โควิดแดกว่าซั่น <laughs> บ่มาจักเทื่อเฮ้ยนะบ่าวกะ
เว้ามันเป็นตาหัวพี่น้องเอ้ย
โควิดก็ย้าน คนอยู่บ้านก็อยากเมือ เอาไปจัดการแล้วบ่จัก
ลอยคือบ่มาหลกตังพี้อะนะ ให้ป้ามัดให้นะ เขาก็ได้สิอยากย่างไปมัด ก็เหี่ยวแล้วเฮ้ย เออ มัดบ่เป็นเลยสุเพิ่นหา
ลายก็ให้มัดก้านคิ้วไปทางบ่แม่น
นาเฒ่าแม่ยัง 2 ไฮ่บ่แม่ สิปาเลยบ่แม่
แสบตาเหื่อเข้าตา
ยากเหลือเกินพี่น้อง ย่านได้ปาอยู่ซั่น
ปาไว้ให้งัวกินเสีย
พู้น นาเฒ่าแม่พู้นล่ะพู้น ลงไปทางต้นค้อพู้นแหละ เหลืองๆ พู้น หากะดำแล้ว
สัญลักษณ์ต้นค้อ
มื้อวานนี่กะบ่แล้วดอก ยัง 2 ไฮ่คากล้านี่ เอาสิหลกเอาไปดำนาป้าเม้านี่กะเลือกพี่น้องเอ้ย หลกกล้า 3 มื้อได้ 300 พี่น้อง มื้อละ 100 คนเป็นกองพล
ถ้ากล้าง่ายมื้อเดียวก็ได้สามบ่
โอ้ย กล้าง่ายนะ ย่านได้เกือบเบิดตาอยู่ คันแม่นลงเบิดคู่คนแนวนี้นะ
กล้ากะยาว คันสิเตะแฮงกล้าก็คือ
มันอัวได้กล้านะ กล้าหว่านปุ๋ย หาหน้าเตะพอโจะโจะเอาแล้วก็มัดโลด ฮ้อบ่หลอนซ้ำมื้อวานนี่
มัน
มันลำงามเนาะแม่เฒ่าเนาะ
บัดก็บ่เป็นหยัง มันงาม
มันงามเด้ มันกีบงามแท้นี่ เพราะว่าเจ้าอย่าเอาหญ้าให้ข่อยเมือดำเด้
เฮ้ย เมือก็เลือกเอาเองเลยเนาะ
เย้ย
จ้างเฮาเฮ็ดของตัวเองบ่แม่นเดือนกว่าแล้วบ่
<laughs> สองถุงแหละ
จนสิเป็นหลังกุ้งเลย
ยังบ่แน่ตัวป้าเม้า ป้าเม้านี่เป็นกุ้งนะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาหลายหลังป้าเม้าจนเป็นกุ้ง เบิ่งแน่นี่
กุ้งแต่เก่าบ่
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หลักฐานมี หลักฐานมีก็เป็นกุ้งแต่เก่า
ยาแม่หลกไว้บ่ทันละเตะบ่น่ะ
ยัง เฮ็ดนาหลายจนหลังกุ้ง เป็นหลังกุ้งเลย
หากว่าหาเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย หม่องมันบ่มีกล้าก็อย่าไปปืดเอากว่า นี่นะแคมมันนี่
มันอัน มีน้ำพอกระเทินเนาะ มัน
ปืดเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย โพด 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 ปืดให้ก็หาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดยังบ่ได้ปืดหาปานนี้ <laughs> ฮ้ายกว่าปืนหาเหรียญบาทในป่าหญ้าโลด น้ำก็สิเบิดเตแล้ว น้ำก็สิเบิดเตกล้าแล้ว เออ พอดีแหละครับ เอาจักรลงมา เออ เออ ห้วย ก็เอาจักรมาดูดลงโลดแล้วนี่ เอาจักรมาปะไว้เฮือนอีแม่นี่ มื้ออื่นเช้าแหละ รวมแล้วแหละ เอาลงมาเทิร์นใส่
เทิร์นใส่เดียวนี่แหละนะ
โอ้ย ซุมเฮาดำนาแล้ว ผู้จั่งมามันก็ค่ำเลยเนาะ
เออ เออ มื้ออื่นซะก่อนจ้ะ
หาเล็มเตะเอา โพดโพดพี่น้อง กล้าโพด มาหลกเอาท่งบ้านไปดำท่งหนองสโนพี่น้องเอ้ย ทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามหลาย ไอ้ทิวทัศน์ไอ้ท่งไฮ่ท่งนาบ่แม่น
กราบสบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาแต่งเอากล้าเมือดำนา ท่งนาป้าเม้าพี่น้องเอ้ย ใส่กระสอบ
เพิ่นมาแต่งเอากล้าเนาะ เพิ่นน่ะ บ่จักหลกกล้านำแน่พี่น้องเอ้ย
กล้าหญ้า อาโก้คือมัดน้อยแท้อันนี้
น้อยมันจึงบ่ใหญ่
เลือกเด้ เลือกหญ้าแล้วมัดไปโลด
เหลือเกิน แก่ใส่รถจักรข้ามห้วยพู้นแหล้วนี่
อ้ายกับบ่ได้ลงคลิป อ้ายกับยากเวียกพี่น้องเอ้ย
ยากแฮง คนหลายจึงได้ลงคลิป คันคนน้อยนี่มายืนถ่ายรูปถ่ายคลิปอยู่ บ่ได้ดำนาดอกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเขาแล้วเบิดแล้วเนาะอ้ายกับ นะครับ ยังบ่แล้วอยู่
นาสามทุ่ง
<laughs>
สามแล้วนาสาวแพง นาป้าวา
นาป้าเม้าอีกบ่
นาป้าเม้าอีกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดสามัคคีกัน
นามันเขานะ เฮ็ดพอแต่ได้กินนี่แหละ บ่ได้ขายไผกะ
ได้อยู่ได้กินบุญหัวแล้วบ่ปีนี้ก็ได้บ่
ราวครบสิ
มาแต่บักดนๆพี่น้อง ได้ 10 มัด ป้าเม้า
สบายดีครับ ได้ 10 มัด
ยังบ่พอ
อ้ายกัปตันมัวแต่เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง มีแต่ดำไฮ่ดำนาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง โอ้ย คันมอมแมม
เบิ่งดูว่าเพิ่นจะหน้าดำ เพิ่นดำไฮ่ดำนาอยู่นาเหนือเด้เนาะ จะดำนะ
หนวดก็หนวด โจรก็โจรพี่น้อง
<laughs> ส่งโจรแต่โดนใจ
ดำนากะบ่เคยใส่ส้งขายาวพี่น้องเอ้ย มันย่างยาก นุ่งแต่ส้งขาสั้นตากแดด โอ้ ขาเขียวเบิดแหละ
<laughs>
บ่ได้สนใจมัน มันอยากเป็นหยังกะซ่างมันพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ แล้วดำนาพู้นแหละจั่งสิหาแนวมาล้างขัดออก เอาหมากนาวป้าเม้าแหละ
หมากนาวป้าเม้าดกดี
ดก พี่ถิ่มขึ้นมาทางกันหน้าพี่ เออ
<laughs> อย่านะ คือประชาชนได้ <laughs> เฮาเกือบไปเฮ็ดตามบ่ได้เอ้ย <laughs> แต่ยังน้อยบ่แม่ <laughs> สิให้ท่าแม่เพิ่นมาเล่าประวัติบ่าวเทินให้ฟังเนาะพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่ยังน้อยเนาะ ประวัติเฮาแนวใดแม่
โอ้ย มาแต่หาขี้ซี ฮ้อนๆ เมื่อยๆ เดือน 4 เดือน 5 มาพะมาพ้อเฮือนพ่อเฒ่าทน บ่าวเทินพะยังน้อย
ตอนนี้เพิ่นก็ได้เสียไปแล้วแหละพี่น้อง พ่อเฒ่าทนก็ได้
บ่าวเทินก็ยังน้อย เพิ่นก็เลยตั๋วเด็กน้อยว่า อุ้ย บักนาวนี่เอาไปคั้นหำนี่มีแฮงยาวเลย
<laughs> คั้นหำ บักนาวไปคั้นหำแฮงยาว
บ่เชื่อก็ลองเบิ่งโลดว่าซั่น ถ้าบ่เชื่อพ่อเฒ่า พ่อเฒ่านี่หัวหงอกมาพอแฮง
ลองเบิ่งบ่ลัดเพิ่นว่า
บ่าวเทินเลย โอ้ย ลองเบิ่งบ่ลัด เพิ่นว่ากับอ้าย
ลองว่ากับไอ้โศกไส้เนาะพี่น้อง
มันสิบ่แซ่บบ่เพิ่นว่า บ่แซ่บแล้วอะ งูไห้เอามาเลย งูไห้หนาวมา ลองเบิ่งบ่ลัด ถ้ามันฮ้อนแฮง เพิ่นอยากลองสิ ว่ามันเย็นจ่วยแล้ว
มันฮ้อนบ่
หาขี้ซีฮ้อนๆ พอมาแหวะขอกินน้ำ นำลาว ลาวแล้วเอาบักนาวให้แหน่
บักนาวกกใหญ่ที่เฮากินซุมื้อนี่แหละเนาะแม่
เออ ก็ได้แนวนำลาวหั้นแหล้ว กกใหญ่แล้วก็ได้
โอ้ หมากนำลาวจนคือหมาก ปานหมากส้มโอพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย หมากกกของเราเองเนาะ บ่แม่นเดี๋ยวนี้มันตายแล้วบ่แม่
ยังติ
ยังบ่ หลกก็หลกยากพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าแต่คา
ให้มันฮอดมัด ให้มันฮอดมัด
ให้มันฮอดมัดบ่
โอ้ย ไปหาเลือกหว่างฮ่มก่อน
นี่พี่น้อง เฮากะสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ มีไผมาหลกนำแหน่เนาะ
เพิ่นเบิ่งแล้ว ถ่ายแล้ว
บ่
เห็นแล้วเบิดแล้ว
น้องบูมน้องสลายบ่มานำ โอ้ เสียงฮ้องหยังอันนั้นน่ะ ทันอี โอ้ บ่าวอีน้อยฮ้องหยังเด้ บ่าวอี ฮะ
โดย ได้หยังมาให้ป้ากิน ได้หยังมาให้ป้า แตงโม
โอ้
เอามาเสริมพลังละ อย่าแล่นได๋ จักหน่อยเตะขาตัวเอง ของโปรด เนาะพี่น้อง อ้ายกัปตันกำลังสิเอาขึ้นรถออกเมือนาพุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปดำพี่น้อง สิค่ำสิมืดแหละ
คาดไว้ย่านนาแข็ง
เพิ่นคาดไว้ย่านนาแข็งเพิ่นว่า
รถนี่คือรถคู่ใจ เวฟจีนพี่น้องเอ้ย
<laughs> เวฟจีน
บ่มีเงินซื้อเวฟไทย ขี่เวฟจีนละซาวแพงก่อน ไปก่อน เฮ้ย
ขอไปเลยครับ
น้องลำบากหลาย มื้อนั้นก็มาแก่ใส่รถจักรไปดำนาท่งน่ะ กล้าหลกยากกล้าบ่พอ
พี่น้อง บัดนี้ไปพ้อกันอยู่นาพุ้นเนาะพี่น้อง
ใส่เมือบาดนี้วะ นี่พี่น้องก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ลัดป่าลัดดง ขี่ตามคันนาลงมาหานาท่งนี่พี่น้อง ใช้เวลาบ่ดน นาฝั่งนี้ถือว่านาห้วยปลาแดกพี่น้อง สมัยก่อนคือสิปลาหลายแหละพี่น้องเอ้ย จั่งว่าห้วยปลาแดก น้องรัสโซกำลังสิมาแบกเอาสอบกล้าพี่น้อง สิมาแบกเอาสอบกล้าข้ามห้วยเมือดำนาทางฝั่งทางนั้นพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องแหน่
เบิ่งแป๊บนึง <laughs> สบายดีพี่น้อง
น้องชายคนที่ 2 พี่น้อง มันอยากเกแหน่จักหน่อยเด้อผู้นี้ เด็กสก๊อย
เด็กแว้นเจ้ากู
เรื่องแฮงนี่บ่หายห่วง เรื่องแฮงนี่ผู้นี้ จับยกแขนเดียวเพิ่นว่า บ่าวบอยฮ้ายกว่าโจรเว้ย ใส่อีโม่งอีโม่ง
อากาศมันฮ้อน
คันแม่นผู้สาวมาหาหน่อไม้แถวห้วย ย่านโป๊บอยู่ ไปใส่อีโม่งย่างไปหาแนวนี้ ตามไปพี่น้อง ตามไปบาดนี้ ดูดน้ำพี่น้องเอ้ย ดูดน้ำดำนาคือเก่า นาป้าเม้าบ่มีจักไฮ่ เออ ผัดบ่ถ่าเอา ผัดบ่ถ่าเอาใส่รถเข็นบัดไปเลย ฮะ
โอ้ย เจอสอบเดียวกะเซ่แหละ
น้ำห้วยพี่น้อง โอ้ ฮ้อนหลาย ส่งเปื้อนขี้ตม ขี่มา ดูดน้ำพี่น้อง ดูดน้ำนา ดำนาป้าเม้า ถ่งที่ 3 เด้อพี่น้อง อันนี้ถ่งที่ 3 ของบ่าวกัปตันเฮ็ด ถ่งที่ 3 พี่น้อง หากะมามื้อแรกนาป้าเม้า มื้อแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย หากะดำได้แถวเวิ้งเถียงแหละ ท่งนี้ยังหลาย ท่งนี้ คนดำนายังบ่แล้ว ยังหลายขนาด มาดำรอบเช้ากล้าบ่พอนาพี่น้อง กล้ามันมีแต่หญ้า หลกกล้าได้ 300 มาดูดน้ำดำ หากะได้ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ คนที่คอยเป็นกำลังใจให้บ่าวกัปตันมาโดยตลอด ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณคนที่รอติดตามชมคลิปของบ่าวกัปตัน ให้กำลังใจบ่าวกัปตันมาโดยตลอด ขอขอบคุณจากใจเนาะ เถียงนาน้อย เถียงนาป้าเม้าพี่น้องเอ้ย บ่าวกัปตันกับบ่าวบอยเขาเฒ่าพ่อแหละมาเฮ็ดให้เพิ่น มาซ่อมแซมให้เถียงนาไฟไหม้ 40 มัด 40 มัดพออยู่บ่
โอ้ย มันเหลือ 20 มัดก็พอ
มันย่านคือเห็นเอิงเติงอยู่ เทออก เทออกเลย
ดำนาเด้อพี่น้อง
ดำนา ดำนาแลงพี่น้องเอ้ย เมือเอากล้าแล้วก็มาดำนาต่อ บ่าวบอยดำนาไวเด้ เขย 2 ปีแหละ จักปีแล้วบอย
3 แล้ว
3 ปีแล้วเด้อพี่น้อง สามนาแล้ว คือไวแท้ว่า 3 ปีแป๊บเดียว
ดำไวมาแต่เกิดนะฮะ
ดำไวมัน
<laughs> ขี้โม้ขนาดพี่น้อง ดำไวมาแต่เกิด
บ่ เกิดแบบว่าอยากไวก็ไวนะ
เกิดตามอารมณ์
เออ เกิดตามอารมณ์ได้
นาป้าเม้ากะคือสิดำเอาบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย หลกกล้าบ่ได้คือสิปาเลยแหละ สิดำเอาแบบว่าส่ำพอได้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นปากเดียวเพิ่น
ทั้งปลาทั้ง
กะสิหลกเอาอีกประมาณ 200-300 มัด กะสิมาดำ
ปัจจัย
ให้มันได้แถวไอ้เวิ้งข้าวนี่แหละพี่น้อง เวิ้งให้มันได้ข้าวนี่แหละ แล้วจั่งสิหย่าพี่น้องเอ้ย มันหล้าเลย เดือน 9 แล้ว โอ้ เฒ่าพ่อดำอยู่แจพู้น มาฮอดส่ำนี้บ่าวกัปตันสิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามแชร์ให้บ่าวกัปตันแหน่พี่น้อง เพราะว่าคนติดตามบ่ขึ้นเลยช่องบ่าวกัปตัน เฮ็ดมาแต่ดน เปิดมาแต่ก่อนหมู่ก่อนพวกพี่น้อง ช่องบ่าวกัปตันนี่ แต่คนยังบ่เข้าติดตาม ซับยังบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็เลยเกิดมีอาการท้อๆขึ้นมา แถมวิวผัดบ่ดีอีก <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สิพาเอาลงดำนาแล้วพี่น้อง บาดนี้ ย่านบ่แล้ว ย่านมันค่ำก่อน